สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ปั่นจักรยานคันใหม่นะ ตัวที่เป็น Darkrock นี่คันนี้คันนี้เดี๋ยวเคลียร์รถก่อนแป๊บนึง พอปั่นเสร็จปุ๊บ มีอะไรเกิดขึ้น แฮนด์มันเป็นแฮนด์ตรงนะเออมันเป็นแฮนด์ตรงพอเวลาเราขับเสร็จปุ๊บ แฮนด์ตรงเงี้ยเวลาเราขับปุ๊บน้ำหนักมันทิ้งลงอย่างนี้เห็นปะ เออมันเจ็บ แล้วมันก็ปวดหลังนะครับนะ ผมเลยมีความรู้สึกว่ามันขับไม่ค่อยสบายเพราะว่าผมลองขับกับไอ้นี่ไง ก่อนหน้านี้ผมปั่นจักรยานแม่บ้านเห็นปะ จักรยานแม่บ้านแฮนด์มันจะเป็นแบบ ยกขึ้นแล้วก็โค้งเข้าหาตัว ทีนี้ผมก็เลยไปหา แฮนด์นะที่มันเป็นสไตล์แบบแม่บ้านมาก็เลยได้ตัวนี้มา เดี๋ยวผมจะเอามาลองเปลี่ยนดูเห็นไหม เห็นไหม มันจะยกขึ้นแล้วก็โค้งเข้าหาตัวเป็นสไตล์แบบแม่บ้านนะก็จะเปลี่ยนตัวนี้ใส่เข้าไป ทัวริ่งนี่ก็คืออะไรที่ผมหาข้อมูลก็คือว่า ไม่มีสไตล์อะไรนะเซ็ตรถอย่างไรก็ได้ให้เราสามารถขับรถได้นานที่สุด เพราะว่า ทัวริ่งไม่ได้เน้นความเร็ว นะเน้นแบบชั่วโมงในการเดินทาง เพราะฉะนั้นบางคนบอกเอ้ยพี่นายใส่แฮนด์ยกเหมือนแม่บ้าน ก็ตอนที่ผมซ้อมรถแม่บ้านผมว่ามันปั่นสบาย องศาการนั่งคือหลังตรงนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนตัวนี้นะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง สรุปแล้วก็คือแฮนด์ตรงไม่ work ว่ะ ก็เลยไปซื้อตัวนี้มาของ Darkrock เหมือนกันนะ Darkrock ไม่แพงนะ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมก็ประมาณ สี่ร้อย นะ บวกบวก สี่ร้อย กว่าบาทนะ พร้อมส่งนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมขอแกะตัวนี้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนอุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่บนบาร์แฮนด์ตัวนี้นะครับนะ โอ้แม่งใส่เข้าไปอย่างเยอะเลยเห็นปะ เนี่ยทั้งกระเป๋าขวดน้ำ ที่ล็อกอะไร ที่ล็อกโทรศัพท์มือถือ ที่ล็อกไมค์โอ้ย นะ ถอดเยอะเลย เปลี่ยนทีนี่งานเข้าเลยครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนก่อนครับผม จากแฮนด์ตรงเมื่อสักครู่มาสู่แฮนด์โค้ง แล้วเดี๋ยวเราย้ายอุปกรณ์ที่อยู่แฮนด์ตรงนี้นะ ย้ายออกมาใส่ในนี้ให้หมดเลยนะครับนะ เดี๋ยวมาดูว่า shifter เบรกแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆเซตออกมาจะเป็นยังไง เอ้ยแฮนด์ยกก็ดีนะเนี่ย ผมดูแล้วนะ มันโค้งเข้าหาตัวเงี้ยมันน่าจะแบบเขาเรียกว่านะ มันน่าจะสบายกว่าเนาะ เพราะมันจะคล้ายๆกับแฮนด์แม่บ้านที่ผมขับอยู่นี่ไง เห็นไหมยกขึ้นแล้วโค้งเข้าหาตัว อย่างเงี้ยขับโคตรสบายเลยนะ เวลาขับปั๊บหลังมันจะตรงนะ หลังมันจะตรง แล้วเดี๋ยวทีนี้พอปรับตัวนี้เสร็จปั๊บก็ต้องมาปรับตัว stem ตรงนี้อีก นะ ต้องมาดูว่า เอ้ย มันเป็นยังไงนะ มันยืดไปข้างหน้าเกินไปไหม หรือว่ามันต่ำไปไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องค่อยๆปรับหา เดี๋ยวเราเปลี่ยนแฮนด์ก่อนนะ เพราะฉะนั้นผมจะพยายามเซตคันนี้ให้มันสบายที่สุด ขับสบายมากที่สุดนะ เพราะว่าเราต้องปั่นทางไกลเนาะ เผื่อบางทีวิ่งระดับร้อยโลอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็รูปทรงก็ส่วนหนึ่งนะ ความสบายนี่ต้องมาเป็นระดับหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวขอย้ายอุปกรณ์ก่อนครับ เปลี่ยนแฮนด์แล้วคนละเรื่องเลยนะ คราวนี้นั่งมันไม่ก้มแล้ว นั่งแล้วหลังตรงนะครับนะ ปั่นสบายมากเลยเหมือนรถแม่บ้านเลยนะครับนะ โคตรดีเลยอะตอนเนี้ยนะครับนะ เห็นไหม เออ มันเป็นแฮนด์แบบแฮนด์โค้งเข้าหาตัวนะ แล้วก็ยกขึ้นนิดนึง พอเวลานั่งเสร็จปุ๊บมันก็ทรงอย่างกับรถไปรษณีย์เลยนะครับนะ ไม่ก้มด้วยนะ โอ้โคตรแจ๋วเลย เดี๋ยวผมจะย้ายพวกอุปกรณ์นะ พวกไม้พวกอะไรมาติดนะ ตรงนี้แหละนะครับนะ ก็จะน่าจะเจ็ดจบขั้นตอนการอะไรนะ ขั้นตอนการเปลี่ยนแฮนด์แล้วนะครับ นี่แหละครับรถทัวริ่ง แล้วก็เป็นรถปั่นออกกำลังกายของผมนะ ผมก็พยายามจะเซตให้มันอะไรนะ ให้มันนั่งสบายที่สุด ให้เราได้ปั่นได้ยาวที่สุดนะครับนะ ซึ่งผมก็ ถ้าไปเซตให้มันหมอบมากก้มมากมันก็ไม่ไหวเนาะ เออ เพราะว่าเราไม่ได้ไปปั่นแข่งกับใคร เราปั่นออกกำลังกายนะ ปั่นแบบเที่ยวชิวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมว่าประมาณนี้กำลังดี เพราะฉะนั้นก็เซตรถให้เหมาะกับอะไรนะ กับผู้ปั่นเนี่ยจะดีที่สุดนะครับนะ สไตล์ใครสไตล์มันชอบแบบไหนก็ชอบแบบนั้นแหละเนาะ โอเคเลยวู้ฮู้ตอนนี้ติดตั้งแฮนด์เสร็จละ แล้วก็เดี๋ยวมีการต้องปรับจูนเบาะอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวเราลองปั่นดูนะครับนะว่าจะเป็นยังไง กระเป๋าท้ายละย้ายมาจากตะการจักรยานแม่บ้านนะ กระเป๋าใส่อุปกรณ์อุปกรณ์นะ มีไฟท้ายแล้วนะ ไฟหน้าจริงๆก็มีแล้วอยู่ตรงนู้นแต่ยังไม่ได้ย้ายมานะครับ เพราะยังไม่ได้ปั่นกลางคืนก็เลยคิดว่าไม่จำเป็น แต่ว่าจำไฟท้ายน่าจะจำเป็นกว่า ส่วนตัวนี้ก็ใส่ที่ติดกระติกน้ำไปแล้วสามใบหนึ่งสองสามนะครับนะ จัดเต็มไปเลยนะ แล้วก็มีอะไรมีแต่ แล้วก็มีนี่ไมค์คอมพิวเตอร์เอาไว้ดูระยะทาง heart rate รอบขานะครับ แล้วก็บันทึกว่าเดินทางกี่กิโล ที่จับแฮนด์จักรยานเอ้ยแฮนด์มือถือ ที่จับมือถือนะครับนะ มีกระจกไว้ส่องมองหลังนะ อันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบเก้าบาทมั้งนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าหน้าออตลิดย้ายมาละ โดยรวมก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เออ ก็เอาไว้ปั่นออกกำลังกายประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวต้องปรับเซตอีกนิดนึง ขาเลยพักหยุดก่อนสักสองวันนะครับนะ แล้วเดี๋ยวมีมีธุระมีภารกิจด้วยแหละ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะออกเดินทางนะครับนะ ไปนี่เว้ย ไปปั่นพอปั่นเสร็จปุ๊บเราก็ปรับจูนนะ อาจจะมีก้มเงยตัวที่แฮนด์นิดหน่อยกับเบาะนะ เดินหน้าถอยหลังขึ้นลงอะไรเงี้ยนะ ปรับให้แบบว่ามันให้มันนั่งสบายมากที่สุดนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จูนไปเรื่อยๆครับผม โอเคเลยวันนี้จะเป็นประมาณนี้ครับ สุดยอดเลยไปแล้วสวัสดี